สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ สะเทือนวงการฟุตบอลไทย ชลบุรี เอฟซี เล็งคว้าโจนาธาน โบลิงกิ ข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยของวันนี้ ทัพฉลามชล ชลบุรี เอฟซี ภายใต้การนำทัพของกุนซือคนใหม่ชาวญี่ปุ่น มาโกโตะ เทกุระโมริ เตรียมเดินหน้าที่จะคว้าตัวโจนาธาน โบลิงกิ อดีตดาวยิงตัวเก่งบุรีรัมย์เข้ามาล่าตาข่ายแดนหน้า ซึ่งโจนาธาน โบลิงกิ ถึงแม้จะเหมาคนเดียว สอง ประตู พาบุรีรัมย์ผงาดคว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพ แชมป์ถ้วยที่สาม ในฤดูกาลนี้ของบุรีรัมย์ สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ไปต่อกับทีม เนื่องด้วยในเรื่องของพฤติกรรมการควบคุมอารมณ์ ซึ่งล่าสุดกลายเป็นทัพฉลามชลของเทกุระโมริที่เข้าร่วมวงเบียดกับเมืองทอง ที่มีข่าวก่อนหน้าว่าเล็งคว้าโจนาธาน โบลิงกิด้วยเช่นกัน สุดท้ายแล้วใครจะได้กองหน้าตัวเก่งทีมชาติ ดี อาร์ คองโกรายนี้ไปร่วมทีม สำหรับโจนาธาน โบลิงกิกองหน้าทีมชาติ ดี อาร์ คองโกสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับบุรีรัมย์ผลงานลงสนาม ห้าสิบสาม นัด ยิงไป ยี่สิบหก ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ ข่าวต่อมา โอ เอส ลูเวิร์นจ่อคว้าชนาธิป เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทย สโมสร โอ เอส ลูเวิร์นทีมชั้นนำในศึกจูปิแลโปรลีกลีกสูงสุดของเบลเยียมกำลังเดินหน้าที่จะคว้าตัวชนาธิป สรงกระสินธ์แนวรุกเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยจากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ ชนาธิปตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากบนถิ่นฟรอนตาเล่หลังไม่ค่อยได้รับโอกาสจากโทรุโอนิกิ ถึงแม้จะหายเจ็บมานานแต่กว่าจะได้ลงสนามต้องรอจนถึงเกมฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพที่พบกับทีมระดับนอกลีกอย่างโทชิกิซิตี้ ซึ่งหากชนาธิปได้ย้ายไป โอ เอส ลูเวิร์นจริงๆ เป็นโอกาสดีที่แฟนบอลไทยจะได้เห็นสองนักเตะไทยไปค้าแข้งยุโรปพร้อมกัน ซึ่งอีกคนคือสุพนัทเหมือนตาเจ้าหนู ยี่สิบ ปี วันเดอร์คิดของเมืองไทยที่ทางบุรีรัมย์ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยฤดูกาลหน้าไปลุยยุโรปเต็มตัว ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ